หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปติดตามบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ให้กับประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มเปราะบาง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับคุณนิโรธครับ
ท่านเลขาคะในแต่ละปีนะคะ เราจะมีผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่จำนวนมาก ตั้งแต่ต้นปีนี้มีผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ไปแล้วกี่รายคะ
ครับปีนี้ต้องเรียนว่าเป็นปีพิเศษที่จำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีจำนวนมากที่เรียนไปว่า สามแสน กว่าราย ซึ่งต้องเรียนว่าทุกๆปีเนี่ยจำนวนผู้ป่วยจะเริ่มจำนวนมากในในช่วงหน้าฝนทำให้ปีนี้เราอาจจะมีบางช่วงที่เราต้องเร่งดำเนินการในการให้วัคซีนก่อนด้วยนะครับ
โรคไข้หวัดใหญ่ติดต่อกันทางไหนบ้างคะ แล้วก็อาการแบบไหนที่ถือว่าอันตรายแล้วควรที่จะต้องรีบไปพบแพทย์คะ
ครับการติดต่อหลักของเขาก็คือเรื่องของทางเดินหายใจที่น้ำมูกน้ำลายอาจจะติดโดยตรง นอกจากนั้นบางครั้งเราไปสัมผัสพื้นผิวต่างๆก็อาจจะมีตัวเชื้อโรคติดเข้ามานะครับนอกจากนั้นตัวอาการเนี่ยหลักๆสำคัญก็มีเรื่องไข้ ไข้หวัดใหญ่จะมีไข้สูงกว่าไข้หวัดทั่วไป ไอน้ำมูกเจ็บคอ หรือว่าบางครั้งมีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมา แล้วมีไข้สูงเนี่ยเขาให้สงสัยไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ได้ครับ
การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี่จะช่วยป้องกันอะไรหรือว่าจะช่วยอะไรได้บ้างคะ
หากต้องเรียนว่าวัคซีนเนี่ยประโยชน์ของเขาก็คือจะช่วยและเราฉีดไปจะป้องกันเมื่อเราจะไปสัมผัสกับไข้หวัดใหญ่ทำให้เรามีภูมิต้านทานไม่ป่วย หรือถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าเราติดไข้หวัดใหญ่เราอาจจะทำให้อาการเรารุนแรงมากขึ้น ดังนั้นประโยชน์ของวัคซีนเนี่ยก็มีตั้งแต่เรื่องการป้องกันตัวเอง ป้องกันการแพร่กระจายไปผู้อื่น แล้วก็เรื่องของความเสี่ยงในการเสียชีวิตเมื่อการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับ
ปีนี้สปสช.เองได้เตรียมวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้บริการประชาชนจำนวนเท่าไหร่และมีการกระจายไปยังพื้นที่ไหนบ้างคะ
ต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็มีมติให้จัดวัคซีนทั้งสิ้นเนี่ยหกล้านเข็มทั่วประเทศ ซึ่งมากกว่าทุกๆปีที่เราจัดประมาณ สี่จุดห้า ล้าน ซึ่งตรงนี้เราเริ่มกระจายตั้งแต่เดือนมีนาไปแล้วนะครับ เนื่องจากเรารู้ว่ามีการระบาดตั้งแต่มกราก็เริ่มกระจายตัวไปแล้ว แล้วก็จริงๆในช่วงรณรงค์เนี่ยยังต้องย้ำว่าตั้งแต่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยเราเริ่มรณรงค์ใหญ่ เพราะจะเข้าหน้าฝน ดังนั้นตอนนี้ปริมาณวัคซีนเชื่อว่าพอ
มีการเชิญชวนให้ประชากรเนี่ยที่อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมารับวัคซีนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ประชากรในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้เป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
ตั้งแต่เด็ก หก เดือนถึง สอง ปีนี่เป็นกลุ่มแรก กลุ่มที่สองก็คือเป็นผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป นอกจากนั้นหญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องมาฉีด ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เช่นเราอาจจะเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหัวใจเบาหวานความดันที่คุมไม่ค่อยได้ พวกนี้จะมีความเสี่ยงภูมิต้านทานอาจจะต่ำ นอกจากนั้นคนที่อ้วนน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโล หรือถ้า บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เราควรจะไปฉีด หรือกลุ่มที่มีความผิดปกติในเรื่องโรคเลือดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่นโรคทาลัสซีเมียต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีพวกผู้พิการทางสมอง โดยเฉพาะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะพวกนี้บางทีจะมีการสำลักอะไรต่างๆ จะทำให้การติดเชื้อง่ายขึ้น ดังนั้น เจ็ด กลุ่มที่ผมกล่าวมาเนี่ยท่านควรจะได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ
แล้วประชาชนเจ็ดกลุ่มเสี่ยงจะไปขอรับวัคซีนได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับโดยหลักก็เป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ทั้งหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป หรือโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ต่างๆ นอกจากนั้นก็มีโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ในระบบเรา แต่ถ้าทางพี่น้องประชาชนอาจจะไม่สะดวกหรือไงเนี่ย ก็อาจจะสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันของกรุงไทยได้นะครับ ในหมวดที่เป็นเป๋าตังสุขภาพ เขาจะมีบันทึกของเราว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องไปรับบริการ ถ้าหากเราเข้าไปแล้วพบว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องไปรับบริการเนี่ยเราก็สามารถเลือกหน่วยบริการใกล้ๆที่เราอยู่ได้เลยในแอปพลิเคชันนั้น ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ
นอกจากเจ็ดกลุ่มเสี่ยงแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของกลุ่มเปราะบางที่สปสช.เข้าไปดูแลด้วย เป็นกลุ่มไหนคะ
ครับ โดยหลักก็คือกลุ่มที่จะต้องมีการรวมตัวกันอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด และก็ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้โดยสะดวก เช่นกลุ่มสถานสงเคราะห์ กลุ่มที่เป็นที่ผู้สูงอายุมารวมกันสถานสงเคราะห์คนชราต่างๆ ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำนี่ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เราจะลงไปดำเนินการฉีดวัคซีนให้นะครับ
สำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราจะฉีดกันเนี่ยนะคะ จะครอบคลุมสายพันธุ์ไหนบ้าง และเราควรจะฉีดเป็นประจำทุกปีไหมคะ
ครับ หลักๆเนี่ยสายพันธุ์เนี่ยจะครอบคลุมประมาณ สาม สายพันธุ์ต่อปีนะครับ โดยที่สายพันธุ์ที่จะกำหนดเนี่ยจะเป็นทางองค์การอนามัยโลกเป็นผู้กำหนด และทุกปีเนี่ยต้องเรียนว่าเขาก็จะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราอะถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเราต้องฉีดทุกปี เพราะว่า หนึ่ง ภูมิต้านทานเนี่ยจะอยู่ในระยะ หนึ่ง เท่านั้น สอง ตัวสายพันธุ์ก็จะเปลี่ยนไปทุกปี ดังนั้นก็ขอแนะนำนะครับ ท่านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงยังไง ฉีดปีนี้แล้ว ปีหน้าก็ยังต้องฉีดต่อนะครับ
สำหรับปีนี้เนี่ยเราเริ่มมาแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤษภาเราให้ฉีดไปได้จนถึงเมื่อไหร่นะคะ
ขณะนี้เราก็ช่วงรณรงค์ก็ หนึ่ง พฤษภาจนกระทั่ง สามสิบเอ็ด สิงหา ช่วงนี้ก็คิดว่า ท่านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยไปขอรับบริการเนี่ยทุกหน่วยบริการจะรู้หมดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องรณรงค์อย่างหนัก แต่หลังจาก สามสิบเอ็ด สิงหาเราก็จะค่อยเอามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ายังมีวัคซีนเหลือเราจะกระจายไปกลุ่มต่างๆเพิ่มเติมอีกนะครับ
อยากจะให้ท่านเลขาได้เชิญชวนประชาชนที่อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะคะ ให้มารับบริการวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันให้มากๆอะค่ะ
ครับก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงที่ผมได้กล่าวมานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา จนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้มาฉีดวัคซีน เพราะยังเชื่อว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นประโยชน์กับท่านที่เป็นกลุ่มเสี่ยง อาการอาจจะรุนแรงน้อย ภาวะแทรกซ้อนก็เกิดขึ้นน้อย นอกจากนั้นเมื่อเราได้รับวัคซีนเรามีภูมิก็สามารถป้องกันไม่ให้เราป่วย แล้วก็ป้องกันผู้อื่นที่เราอยากจะไปติดได้ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ เจ็ด กลุ่มเสี่ยงที่ผมได้กล่าวมาแล้ว กรุณาไปรับบริการยังหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ทุกหน่วยครับผม
ค่ะ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะช่วยลดการเจ็บป่วยรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตลงได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขามากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย